สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ ผมก็ขอให้จะชาวไทยทุกๆคนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมขอให้มีความสุขจัดหนักเนอะ
Okay, Happy New Year ค่ะ <laughs> Wish you all the best in everything.
ก็ขอให้มีความสุขจัดหนักเนอะ
คืออะไรคือแปลว่าอะไร
ฮือแปลว่าให้
อ๋อ
ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ อยู่กับครอบครัวให้นานๆนะครับ
คิมก็ขอให้
ครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ
พบเจอแต่สิ่งดีๆ ในทุกๆอย่างเลยค่ะ
ฮะ
Luck, love, health and wealth คือ
โชคดี ความรัก
ที่ดี
สุขภาพ
สุขภาพที่ดี
แล้วก็
wealth ร่ำรวยมีเงินทอง
ครับผม
Happy
นั่นแหละอยากให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆครับ เอาละครับมาลุ้นกันนะครับว่าคู่ต่อไปจะเป็นใครนะครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นพี่โอกับพี่แต้วนี่
เอาเหรอ
ใช่ เราจะมาดูกันนะว่า
จะสู้เราได้เปล่า
จะสู้เราได้ไหม
จะอวยพรยังไง
อืม
มาริโอเหรอพูดฝรั่งอีกอะดิ ก็ซ้ำแต้วเหรอแต้วพูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้กำเลืองก็ไม่ได้เว้ย
เออ
โอ้โห เมื่อกี้หมากกับคิมเขา
โอ้โห จัดมาซักหลายประเทศเลย
เราไม่ยอมแพ้เนอะ
ไม่ยอมหรอกแต้วเราต้องจัดเต็ม
เนอะ
แต้วโยนเลย
ภาษาอังกฤษเลยเหรอ
ภาษาไทยเดี๋ยวโอ้แปลไทยเลย
เหรอ
จัดเลย
ไม่เอาเยอรมันหน่อยเหรอ
เยอรมันพูดไม่ได้
ค่ะก็ยังไงนะคะ ปีใหม่นี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้โอ้แปลนะคะ ที่แต้วพูดเป็นภาษาอะไรเดี๋ยวรอฟังโอ้แล้วกันนะคะ
ครับแต้วต่อเลย
แล้วก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวยๆรวยๆเฮงๆค่ะ
ครับก็ปีใหม่นี่ก็ขอให้คนไทยนี่สวยๆรวยๆเฮงๆกันทุกคนครับถ้าหิวก็อย่าลืมกินผัดตะต้อแล้วก็กินแกงเลี่ยงเกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยวต้องดูช่อง 3ครับ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นใครมาอวยพรต่อแล้วก็ใครโอ้รู้ป่ะ
ณเดชน์ญาญ่า
โอ้โหคู่นี้พลาดไม่ได้เลย
ไปเลย
เขาจะอวยพรเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
Happy Happy New Year. Oh yeah.
ครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ ผมเป็นแฟนช่อง 3 ครับ มีความสุขกันมากๆนะครับ ในปีนี้นะครับผม
ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้ค่ะ
ครับผมอยากให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขตื่นเต้นไปกับปีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แบบพวกเราครับผม
เฮงๆรวยๆค่ะ โยโยโยสวัสดีปีใหม่